สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแตงโมอีกแล้วเนาะ วันนี้ก็อัดเป็นคลิปที่2แล้วนะคะ เพราะว่าคลิปแรกเนี่ยเพิ่งอัดคลิปเห่อไปนะ ก็เลยจะมาอัดคลิปนี่ค่ะ นี่ใช้หมดแล้วเป็นไงบ้างนะคะ ก็จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับของที่ใช้หมดแล้ว ใช้หมดแล้วเนี่ยรู้สึกยังไง พอใจหรืออะไรกับผลิตภัณฑ์ชิ้นนั้นไหมนะคะ ก็เยอะพอสมควรเหมือนกันนะทางตะกร้านี้นะคะ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ ก็ เริ่มกันที่ตัวนี้ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอโทษด้วยถ้าเกิดว่าเสียงข้างนอกรบกวนนะคะ เพราะว่า หอแตงโมเนี่ยอยู่ติดถนนแล้วแบบ รถผ่านไปผ่านมาเนี่ยได้ยินบางทีเสียงเครื่องบินบ้างอะไรบ้างนะ ก็แตงโมก็ต้องเปิดประตูเพื่อจะให้รับแสงเข้ามาช่วย ในเรื่องความสว่างไสวในการอัดคลิปนะคะ ก็ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะกับชิ้นแรกนะคะ ก็เป็น Nivea Aqua Effect Refreshing Toner ก็เป็นโทนเนอร์นี่โทนโนก็เป็นโทนเนอร์ทุกคลิปเลยอ่ะ สังเกตดูสิเขาพูดผิดทุกคลิปเลย <laughs> นะ อันเนี้ยตื่นเต้นตื่นเต้นไม่เคยหายนะคะ ก็เป็นโทนเนอร์นะคะของ Nivea นะ เป็นขวดสีฟ้านะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องปรับความสมดุลของผิวนะคะ ช่วยขจัดสิ่งตกค้างแล้วก็คงความชุ่มชื่น และรักษา สมดุลตามธรรมชาติไว้นะ แต่นี่เห็นไหมว่าซื้อซ้ำก็มี ยังมีเหลืออยู่อีก เป็นถ้าจะพูดว่าชอบไหมหรอแตงโมรู้สึกว่าไม่ชอบ บอกเลยว่าไม่ชอบ แต่ทำไมซื้อ2ขวดตอนนั้นแตงโมก็งงเหมือนกันนะ เพราะว่าโทนเนอร์แตงโมหมดแล้ว เสร็จทีนี้ไม่รู้จะใช้ ยี่ห้ออะไรดี แล้วไปเจอของนีเวียแล้วราคามันไม่แพงไง มัน100กว่าบาทแล้วสู้ไหวแล้วลองเอามาใช้ขวดแรกก่อน เสร็จทีนี้ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่หน้าแตงโมเนี่ยแพ้เครื่องสำอางมาก เป็นผดเป็นผื่นเป็นผื่นเต็มเลยแล้วไม่รู้ว่าแพ้ตัวไหนแต่ตัวนี้หมดก็ยังจะไปซื้อซ้ำมาอีกเนาะ ก็ไปซื้อซ้ำมาอีกแล้วมันเริ่มอาการแพ้เยอะขึ้น แต่แตงโมอ่ะไม่แน่ใจว่าตรงช่วงนั้นเนี่ยแพ้ตัวไหนกันแน่ เพราะแตงโมรู้สึกช่วงนั้นจะเปลี่ยนสกินแคร์ใหม่เกือบจากทุกตัว แล้วเสร็จทีนี้ก็ไปหาหมอ หมอก็บอกว่าแพ้สกินแคร์นะ แพ้เครื่องสำอาง ก็เลยลองหยุดใช้เจ้าตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วย แล้วก็เปลี่ยนเป็นสกินแคร์อีกตัวหนึ่งที่มันอ่อนโยนต่อผิวมากขึ้น รู้สึกว่าผิว Ok ขึ้น ก็เลยแบบ เฮ้ยมันเป็นตัวหนึ่งหรือเปล่าที่เราแพ้อะไรเงี้ย ก็เลย แบบ คิดว่าสงสัยจะต้องเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราแพ้แน่เลย ก็เลยหยุดใช้ไปนะคะ ยังไม่หมดเนี่ยอีกนิดเดียวเนี่ยก็หมดแล้วเนาะ แต่เขาบอกว่าเป็นผ่านการทดสอบโดยผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณแล้วว่าอ่อนโยนต่อผิว แต่ทำไมถึงแพ้เนาะ ก็ไม่แน่ใจว่าแพ้เจ้าตัวนี้หรือแพ้เจ้าตัวอื่น แต่ไม่กล้าใช้แล้วอะ ตัวเดียว แค่ตัวเดียวผ่านไปหลายนาทีแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็น ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ ทาตัวบ้าง2ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นของวาสลีน เดี๋ยวนะวาสลีน Healthy White Perfect Serum อันนี้ก็ Healthy White มี SPF 30 PA ด้วยนะคะตัวนี้ แตงโมชอบตัวนี้มากกว่าเพราะว่าตัวนี้มันมีสารกันแดดนะคะแต่มัน ซึมผิวค่อนข้างช้านิดนึงไม่ได้ช้าเวอร์นะแต่ก็ไม่ได้เร็วเวอร์แต่ มันด้วยความที่ว่ามันมี สารกันแดดนะคะเนื้อครีมมันก็เลยเข้มข้นหน่อยมันเหมือนกับมันเคลือบผิวเราอยู่ข้างบนอะเป็นเนื้อสีขาวข้นประมาณนี้แต่แตงโมกว่า ใช้มาหลายขวดแล้วเหมือนกันนะ ใช้มาหลายขวดกว่าจะเปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งอีกตัวหนึ่งเนี่ย แตงโมชอบมากกว่ากันเพราะว่ามันซึมผิวมากกว่าเดี๋ยวจะมีพูดถึงด้วยนะเนื้อมันจะเป็นสีขาวข้นแล้วมันแบบ มันซึมผิวแบบช้านิดนึงสำหรับแตงโมนะสำหรับผิวคนอื่นแตงโมไม่รู้นะคะแต่อันนี้มาพูดกัน ในเรื่องของตัวแตงโมที่แตงโมใช้โอเคนะส่วนตัวนี้เนี่ย มันจะช่วยในเรื่องของ ผิวกระจ่างใสเหมือนกันแต่มันไม่มี SPF ไงแล้วแตงโมเป็นคนผิวคล้ำแล้วเนี่ยยิ่งโดนแดดแป๊บเดียวมันก็จะยิ่งคล้ำ ยิ่งคล้ำ <laughs> โอเคนะคะ2ตัวผ่านไปตัวต่อไปเนี่ยนี่ก็พูดถึงเจ้าตัวนี้นีเวีย โอเคนะเป็นนีเวียอันนี้จะเป็นสูตรเก่านะคะเห็นมีสูตรใหม่เขาออกมาแล้วด้วยนะตัวนี้มี SPF 25 ส่วนตัวนี้ไม่มี SPF ซึ่ง SPF จะเยอะกว่าวาสลีนแต่เนื้อของมันเนี่ยจะซึมผิวเร็วกว่าไม่ถึง1นาทีคือมันซึมเข้าผิวแล้วแล้วแบบมันไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะยิ่งตัวนี้ยิ่งซึมเข้าผิวเร็วกว่าตัวนี้มันเป็นเนื้อเซรั่มแต่เนี้ยมันเป็นเนื้อโลชั่น ถามว่าชอบตัวไหนมากกว่ากันก็จะเป็นตัวนี้นะคะเพราะตัวนี้มันมี SPF ด้วยแต่ ตั้งแต่ได้2ตัวนี้มาแตงโมยังไม่ได้เปลี่ยนแบบ พวกโลชั่นที่ใช้กลางวันเลยนะตอนนี้ก็ซื้อมาตอนเนี้ยซื้อ1แถม1ตัวนี้ก็ซื้อ1แถม1นะตอนนั้นเนี่ยก็เลยยังเหลืออีกยังใช้อยู่นะคะ2ตัวนี้ เรื่องกันแดดมันโอเคไหมนี่อ่ะแตงโมก็ มันแล้วแต่คนมากกว่าเนาะถ้าเราตากแดดเยอะมันก็ SPF เท่านี้ก็คงไม่พอหรอกเนาะแดดบ้านเราเนาะโอเคค่ะแล้วก็ ตัวต่อไป เป็นโลชั่นของ Oriental Princess มีอีกป่ะมีอีก3ขวด ซึ่งนี่3ขวดนะคะซึ่ง2ขวดนี้ว้าย2ขวดนี้เนี่ยเป็นกลิ่นเดียวกันเป็น กลิ่นอะไรเนาะ อ่านไม่ออกด้วยสิเป็นภาษาอังกฤษอีก สักครู่เนาะ มันไม่มีแล้วอะเพราะว่าฉลากมันลอกนะคะแต่ที่รู้ๆคือแตงโมชอบกลิ่นนี้มากมันหอมสดชื่นอะชอบกว่ากลิ่นนี้อีกกลิ่นนี้มันรู้สึกจะแสบจมูกไปนิดนึงแสบจมูกไป แต่ มันกลิ่นมันฉุนเกินอะสำหรับแตงโมตัวนี้นะคะมันเหมือนกับลูกเบอร์รี่แต่มันก็ไม่ใช่เนาะ ซึ่งชอบตัวนี้มากกว่าอันนี้ใช้ไปหมดไป 2-3 ขวดแล้วราคาอยู่ที่100 กว่าบาท มัน ไม่ได้ช่วยเรื่องกันแดดหรืออะไรนะแต่เพราะว่าแตงโมซื้อมาใช้ในช่วงกลางคืนก่อนนอนนะคะ แล้วก็ ถามว่าใช้แล้วผิวนุ่มนุ่มขึ้นไหมแตงโมก็ว่าไม่นะแต่ว่ามันเน้นกลิ่นหอมติดมากกว่า สำหรับแตงโมเนี่ยอีกตัวหนึ่ง ของเขาเนี่ยขวดเล็กกว่าอันละ100กระปุกละ100 กว่าบาทแล้วก็250 ml ตัวนั้นจะหอมกว่าตัวนี้ติดทนนานกว่าตัวนี้อีกนิดนึงแต่ตัวนี้เนี่ยมันปริมาณมากกว่าราคาถูกกว่า หรือเปล่านิดนึงราคาถูกกว่านิดนึงแต่ความหอมหอมเหมือนกันแต่หอม ไม่นานเท่ากับขวดเล็กขวดนั้นนะคะ มันหอมอ่ะตัวนี้ทาแล้วแบบหอมอ่ะหอมสดชื่นอ่ะเดี๋ยวแตงโมให้ดูแบบนี้นะเผื่อใครอยากจะไปใช้นะคะแบบนี้ เนาะ ส่วนตอนนี้กลิ่นฉุนนะสำหรับแตงโมมันกลิ่นฉุนไปก็พยายาม ทนใช้ให้หมดเนาะ ต่อไปเป็นโลชั่นของนี่เจอเก้นตัวนี้นะคะตัวนี้แตงโมชอบมาก ได้มาฟรีด้วยนะคะแฟนเพจส่งมาให้ลองใช้นะคะเป็นเจอเก้น บำรุง ผิวสู่ความสดชื่นและผ่อนคลายแตงโมใช้แล้วรู้สึกว่าผิวชุ่มชื่นขึ้นซึ่งชอบมากกว่าเจ้า Oriental Princess นะคือ Oriental Princess เนี่ยแตงโมรู้สึกเฉยๆแค่มัน ให้ความหอมแต่ตัวเนี้ย หอมแล้วรู้สึกแล้วใช้แล้วรู้สึกว่าผิวเราแบบ มันดู นุ่มขึ้นตื่นเช้ามาแต่มันไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้แบบชุ่มชื่นจนแบบ ขูดแล้วแบบไม่เห็นรอยสีขาวๆนะยังมีรอยสีขาวๆอยู่แต่รู้สึกว่า มัน ผิวมันดีขึ้นอะผิวมันไม่ได้แบบ ไม่ได้ดีขึ้นจนโอเวอร์แต่รู้สึกว่าผิวเราแบบมันชุ่มชื่นขึ้นนะเพราะว่าแตงโมเป็นคนผิวแห้งแห้งมากเลยเนาะตัวนี้เนี่ยอยู่ที่250 ml แล้วตอนนี้หมดแล้วแต่แตงโมจะไปซื้อมาใช้อีกแต่อาจจะเป็นสูตรอื่นนะคะของเจอเจน แล้ว รู้สึกว่า ขวดใหญ่ของเขาเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ300นิดๆมันแล้วแต่ร้านค้านะที่บูธเนี่ยแตงโมเห็น300นิดๆที่ท็อป200เกือบ300 200ปลายๆนะคะ แล้วเสร็จทีนี้มันก่อนไปดูแล้วหลายแล้วไปดูก็ มัน ยังไม่มีตังค์ซื้อไงก็เลยใช้ของเก่าที่มีอยู่ก่อนนะคะโอเคแล้วกลิ่นมันก็หอมดีด้วย นะ หอมตัวเนี้ยสูตรสีเขียวนะคะช่วยในเรื่องของชุ่มชื้น ต่อไปเป็น นี่ เจ้าตัวนี้ เป็นครีมบำรุง ผิวหน้าของ โอเล นี่ซื้อมาใช้นี่หลายกระปุกแล้วเหมือนกันแต่ แตงโมคิดว่าแตงโมแพ้ตัวนี้นะ ซึ่งแพ้แล้วทำไมถึงใช้ต่ออีก แพ้แล้วทำไมถึงใช้ต่อถึง2 ถึง 3กระปุกก็เพราะว่าแตงโมไม่รู้ไงว่าตอนนั้นเนี่ยไม่รู้ไง เพราะว่าแตงโมไม่รู้นะคะว่าตอนนั้นเนี่ยตัวเองเนี่ยแพ้เจ้าตัวนี้หรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่บอกตอนนั้นเปลี่ยนสกินแคร์ เปลี่ยนสกินแคร์ หลายตัวมากรวมทั้งถึงตัวนี้ด้วยนะแล้วก็มันขึ้นสิวผดสิวผื่นเต็มด้วยแล้วแต่พอหยุดใช้เนี่ยรู้สึกว่าหน้าโอเคขึ้นแต่ที่ไม่ชอบเลยคือ day cream ของเขาด้วยความที่ day cream ของเขาเนี่ยเข้มข้นบางทีรู้สึกว่ามันจะเข้มข้นเกินไป จนพอแตงโมทาเนี่ยน่าจะเป็นคราบแล้วพอลงรองพื้นลง BB เนี่ยมันจะเป็นคราบเป็นขุยเป็นขุยเป็นแบบ เป็นปื้นเป็นปื้นอะซึ่งแตงโมไม่โอเคเลยแต่เนื้อ night cream ของเขา มัน จะเป็นเนื้อคล้ายๆแบบเนื้อเซรั่ม มันจะซึมมันจะเคลือบบนผิวดีกว่าแต่ก็ซึมผิวยากเหมือนกันนะคะยังมันทาไปแล้วมันยังมีแบบ เหนอะอยู่บนผิวอยู่ก็เลยรู้สึกไม่ชอบ ไม่ชอบก็เลย หยุดใช้ไปนะในตู้เย็นยังมีอยู่ว่าจะเอาไปให้แม่ใช้เนาะอ๋ออีกตัวหนึ่งตัวเซรั่มเคยเป็นใน favorite ของแตงโมด้วยรู้สึกในกระปุกนี้นี่ไงเจ้าตัวเซรั่มของมันนะ ตอนนั้นเนี่ยก็ด้วยความที่ไม่รู้ไงว่าตัวเองเนี่ยแพ้เจ้าตัวนี้หรือเปล่าก็ ยังชอบตัวเซรั่มอยู่ช่วงนั้นแต่พอ นึกว่าตัวเองแพ้เนี่ยเฮ้ย กลับกลายเป็นว่าเฮ้ยไม่ชอบแล้วฉันไม่ชอบแล้ว พอหยุดใช้ไปแล้วรักษาหน้าโอเคขึ้นก็ไม่กล้าใช้อีกต่อนะตัวนี้นะแต่ต่อไปถ้าเกิดผิวเริ่มดีขึ้นแบบหรือว่าผิวแข็งแรงขึ้นกลับมาใช้ถ้าใช้โอเคอาจจะชอบหรืออาจจะใช้ต่อก็ได้นะมันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ โอเคต่อไปมาถึง cleansing กันบ้าง cleansing เนี่ย แตงโมใช้ตัวนี้ มัน ของ Deep Clean นะคะตัวนี้แตงโมไม่ชอบเลยเพราะอะไร เขาบอกว่า ทำความสะอาดเครื่องสำอางบนใบหน้าและรอบดวงตาภายในขั้นตอนเดียวนะคะแต่แตงโมทา ล้างพวกอายไลเนอร์แล้วเนี่ยมันไม่ออกอ่ะมันไม่ออกมัน ไม่ออกแล้วเช็ดเครื่องสำอางเนี่ยรู้สึกว่ามันยังไม่สะอาดพอนะแตงโมก็เลยทนใช้จนหมดเนี่ย มันใช้แล้วแบบ มันไม่ออกอ่ะยิ่งแบบพวกมัสคาร่ากันน้ำเนี่ยไม่ออกเลยนะ แล้วแต่เขาบอกว่ามันเป็นสูตรบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะไม่ก่อให้เกิดสิวด้วย แต่มันไม่ออกไงมัสคาร่าบนตาแตงโมเนี่ยมันล้างไม่ออกไม่ใช่ไม่ออกสมุดไม่ใช่นะคือมันยังมีหลงเหลืออยู่อ่ะมันออกไม่หมดมันออกไม่สะอาดค่ะแตงโมก็เลย ไม่ค่อย Ok กับเจ้าตัวนี้เนาะ ต่อไปเป็นของ Provamade นี่ตัวนี้ได้มาฟรีนะคะเพราะว่าแตงโมเข้าไปร่วมกิจกรรมของทางเว็บ Provamade เนี่ยก็ไม่ได้ตอนนั้นไม่ได้คิดหรอกว่าตัวเองจะได้อะไรเนี่ยก็ลงชื่ออะไรไปปกติไปแบบปกติธรรมดาถามว่าในใจมีลุ้นบ้างไหมลืมซะด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ยเข้าไปเล่นจนแม่โทรบอกว่านี่เขาส่งของมาให้นะอะไรเงี้ยแตงโมก็งงว่าเป็นอะไรแม่ก็แกะเลยจ้ะแม่แกะก่อนที่จะโทรบอกแตงโมอีกนะว่าเป็น เหมือนผลิตภัณฑ์สักอย่างหนึ่ง ของ Provamade แม่ว่าเนี้ยว่าอ๋อนึกขึ้นได้ว่าตัวเองคือเพิ่งไปเล่นกิจกรรมของเขามาก็เลยได้มาลองใช้ดูตัวนี้เช็ดทำความสะอาด ค่อนข้างดีนะคะคือพวกอายไลเนอร์พวก อายแชโดว์เนี่ยออกแต่พวกมาสคาร่ากันน้ำเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการแปะมันออกมาแต่พวก แป้งพวกรองพื้นที่หน้าเนี่ยออกดีถามว่าทำไมถึงไม่ซื้อใช้ต่อคือแตงโมเนี่ยเป็นคนชอบเปลี่ยน cleansing ไปเรื่อยๆยังไม่ได้เจอแบบว่าอะไรโดนใจแบบปังๆคือถ้าเกิดชอบตัวไหนแบบจริงจังเนี่ยจะซื้อซ้ำตัวนั้นแต่ตัวนี้ไม่ใช่ไม่ชอบนะเพราะว่ามันสะอาดดีแตงโมเคยคิดจะซื้อต่อแต่อยากจะลองของ ยี่ห้ออื่นๆแบรนด์อื่นดูว่ามัน Ok มัน work ไหมถ้ามันไม่ work ก็ต้องกลับมาซื้อตัวนี้ใช้นะคะ Ok ต่อไปเป็น cleansing เนื้อครีมของ Oriental Princess ตัวนี้แตงโมชอบนะ เป็นเนื้อครีมอย่างนี้นะคะราคาเต็มมันเนี่ย365แต่แตงโมซื้อตอนที่มันจัดโปรโมชั่นลดอยู่อ้อตัวนี้ไม่ใช่สิ ตัวนี้ ผิดละ sorry ตัวนี้กระปุกปักไม่เกี่ยวกัน ตัวนี้ค่ะ เป็น cleansing เนื้อครีม ของ Oriental Princess นะคะเป็นตัวนี้ราคาเต็มมันอยู่ที่เดี๋ยวนะหาก่อนนะคะ235 บาทแต่แตงโมซื้อตอนที่มันจัดโปรโมชั่นลดเหลือกระปุกละ70 บาทหรือ75 บาทนี่แหละ ปุ๊บเนี่ยซื้อมาก่อน2กระปุกตอนแรกพอเห็นเฮ้ย รู้สึกว่ามัน Ok ดีก็เลยกลับไปซื้อไปขนอีกขนซื้อมาหลายกระปุกมากหลายกระปุกจริงๆยังมีที่ยังไม่ได้ใช้แล้วก็ยังที่ใช้ค้างอยู่อีก 3-4 กระปุกมั้งหรือเยอะกว่านั้นประมาณ 3-4 กระปุกนะคะนี่ก็หมดแล้วทั้งนั้นนะคะซึ่ง มันเป็น cleansing เนื้อ ครีมที่พอนวดแล้วนะคะ นวดไปสักประมาณ 2-3 นาทีให้ครีมมันเนี่ยเริ่มแตกตัวเหมือนเป็นเหลวๆเหมือนน้ำก็เอาทิชชู่เช็ดนะคะ จะรู้เลยว่าแบบ สิ่งสกปรกทั้งหลายเนี่ยติดมาในทิชชู่แบบโอเคมาก แล้วก็แต่มันจะมีข้อเสียนิดนึง ตอนที่ไปล้างหน้าออกอ่ะ มันจะแบบ ลื่นๆผิวแบบ เหมือนกับมีน้ำมันบนผิวนิดนึง ต้องใช้โฟมล้างหน้าล้างออกให้สะอาดอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งในกระปุกของเขาเนี่ย ให้น้ำหนักมาประมาณ 50 กรัม ใช่ค่ะ 50 กรัม สำหรับแตงโมถ้ามันไม่ลด 200 กว่าบาท 50 กรัมเนี่ยแตงโมถือว่าแพงนะสำหรับแตงโม แต่ตอนนั้นมันลดไง ก็เลยซื้อขนมา ซึ่งในกระปุกเนี่ยนะคะ เขาก็จะให้ เจ้าช้อนมาด้วย ไว้ตัก เนื้อผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นช้อนขาวๆอย่างนี้เนาะ เห็นกันไหมเอ่ย อย่างนี้นะคะ ก็ไว้ตักผลิตภัณฑ์เพื่อไม่ให้นิ้วของเราเนี่ยจุ่มลงไปให้เปื้อนผลิตภัณฑ์นะ ส่วนช้อนเนี่ยเดี๋ยวแตงโมจะเก็บเอาไว้ใช้กับผลิตภัณฑ์อื่น ตัวนี้ก็ยังหมดไม่ดี เดี๋ยวจะเอานิ้วไป แหวกมันเนาะ เพราะว่าใช้อยู่คนเดียวไม่เป็นไรนะคะ ก็หมดไป กระปุกนี้ก็หมดไปแล้วเหมือนกันเนาะ ก็โอเคชอบ ตัวนี้นะคะ ส่วนอีกตัวนึงก็เป็น cleansing เหมือนกัน แต่เป็น cleansing เนื้อเจล กระปุกมันอยู่ไหนแล้ว ตัวนี้นะคะ หมดไป2กระปุกแล้วนะ 2กระปุกหรือกระปุกแรกเนี่ย รู้สึกจะ2กระปุกนี้ กระปุกหนึ่งแตงโมทิ้งไปแล้ว ถามว่าชอบไหมก็เฉยๆ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย มันเหมาะกับคนผิวมันมากกว่า ซึ่งแตงโมเนี่ยเป็นคนผิวค่อนข้างแห้ง อาจจะมีมันนิดนึงแค่ตรงนี้นะคะ เพราะตรงนี้ช่วงนี้ของแตงโมจะเป็นรูขุมขนกว้าง เริ่มแก่ รูขุมขนเริ่มขยายนะ ก็ ถามว่าเช็ดออกสะอาดดีไหมก็โอเคอยู่นะคะ ตัวนี้พอนวดไปสักพักเนี่ย มันเหมือนจะจับตัวเป็นก้อนแบบเหมือนขี้ไคลออกมาอะไรเงี้ย เราก็จะเอาทิชชู่เนี่ยซับออกมาอีกทีนึง มันไม่เหมือนกับตัวนี้ ตัวนี้ เช็ดไปมันจะออกแตกตัวเหมือนเป็นน้ำเหลวๆแบบเป็นครีมเหลวๆเช็ดออกง่ายกว่า ตัวนี้มันจะออกเป็นเหมือนแบบขัดขี้ไคลออก แต่ในก้อนขี้ไคลเนี่ยมันจะเป็นเนื้อผลิตภัณฑ์บนหน้าของเราที่ออกมาด้วยนะคะสำหรับคนผิวมันแตงโมคิดว่าน่าจะโอเค แต่คนผิวแห้งเนี่ยไม่แนะนำเพราะมันจะถูกับผิวเราเยอะเกินไปเวลาถูไปเนี่ยมันยิ่งไปแบบรบกวนผิวอะไรนี้นะคะ ต่อไปมีอะไรอีกเจ้าตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นนีเวีย เป็นที่ฉีดใต้จุกกุแล นะคะระงับกลิ่นกายแตงโมใช้มาหลายกระปุก ถ้าพูดถึงเรื่องระงับกลิ่นกายโอเคมากแต่แตงโมเนี่ย หยุดใช้มานานแล้วเคยซื้อมากระปุก2กระปุกซื้อมาตุนไว้เสร็จทีนี้ก็ให้น้องไปเพราะว่าแตงโมเลิกใช้ไปเมื่อพบกับเจ้าแป้งตาเต่าเหยียบโลกนะเพราะว่าแตงโมเนี่ยไม่ค่อยเป็นคนไม่มีกลิ่นตัวไม่ได้แบบมีกลิ่นตัวแบบ ฟูฟ้าวูว่าอะไรเงี้ยไม่มีกลิ่นตัวนะคะแตงโมก็จะใช้แป้งตาเต่าเหยียบโลกมันก็โอเคเพราะว่าแตงโมเนี่ยบอกเลยว่าเป็นคน รักแร้ค่อนข้างคล้ำเนี่ยตอนนี้กำลังหา ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้รักแร้เนี่ยขาวใสขึ้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่แบบ มีคำแนะนำนะช่วยบอกแตงโมหน่อยนะแตงโมหาอยู่จริงๆเลยนะ ไม่เอาที่แบบเอาที่ปลอดภัยนะคะไม่ได้แพงโอเวอร์โอว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ้าในเรื่องระงับกลิ่นกายเนี่ยโอเคกลิ่นหอมไม่ฉุนนะหอมอ่อนๆเนี่ย แตงโมชอบนะถ้าเกิดแตงโมเป็นคนรักแร้ขาวเนี่ยก็อยากจะใช้แต่แบบกลัวด้วยเพราะว่ากลัวแบบเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รักแร้คล้ำนะเพราะว่าเขาบอกว่าแบบพวกครีม ที่ฉีดเนี่ยพวกสเปรย์อะไรเงี้ยถ้าเกิดเราล้างไม่สะอาดเลยเนี่ยมันจะหมักหมมทำให้รักแร้เราเนี่ย คล้ำได้ด้วยแต่เรื่องระงับกลิ่นเนี่ยโอเคแตงโมชอบใช้มาประมาณก่อนจะให้น้องไปใช้มาหลายกระปุกแล้วเหมือนกันนะ ต่อไปมีอะไรอีกบ้างอ๋อยังมีอีกกระปุกหนึ่งใช้ไปหมดแล้วนะคะ แล้ว มีอะไรอีกไหมหมดแล้ว อ๋อเจ้าตัวนี้ค่ะเป็น กันแดดของไมนัสซันตัวนี้จะเป็นสีเนื้ออันนี้ ด้วยความที่แบบ งกไงใช้แบบใช้แล้วต้องใช้หมดตัวนี้เนี่ยเป็นเนื้อบอกออกเป็นเหมือนกับ เนื้อมูสอะเนื้อของมันแตงโมไม่รู้ว่าเขาเรียกเป็นเนื้อแบบไหนแต่สำหรับแตงโมมันคล้ายๆแบบเนื้อมูสอะทาไปแล้วมันเหมือนมันเคลือบผิวอะซึ่งมันไม่ซึมเข้าสู่ผิวแต่มันเคลือบอยู่บนผิวเราแล้วแบบ มันเหมือน แล้วพอแบบทาแป้งอะแตงโมใช้ตัวนี้พอทาแป้งแล้วมันก็เป็นคราบซึ่งแตงโมเนี่ยตอนนั้นเนี่ยใช้รวมกับเจ้าของพวกนี้ไงแตงโมก็เลยไม่รู้เนี่ยว่าแพ้เจ้าตัวไหนกันแน่แต่ตัวนี้แตงโมซื้อมายังมีอีกกระปุกหนึ่งที่ยังไม่ได้ใช้กะว่าจะลองเอามาใช้ดูเพราะกันแดดของแตงโมใกล้จะหมดแล้วเผื่อว่า หน้าดีขึ้นแล้วเหมาะลงกลับมาใช้เนี่ยอาจจะไม่แพ้อะไรเงี้ยมันจะเป็นเนื้อครีมทาแล้วเคลือบผิวเหมือนที่แตงโมบอกไปนะคะต้องล้างออกดีๆนะตัวนี้ รู้สึกว่ามันจะเคลือบผิวแบบเคลือบอยู่บนผิวเราเลยอะเวลาล้างออกต้องล้างดีๆถ้าเกิดใครหน้าแห้งมากๆแตงโมคิดว่ามันจะเป็นคราบบนผิวนะเวลาเราทาแป้งทารองพื้นอะไรเงี้ยเพราะว่าแตงโมก็ เป็นอยู่ตอนนั้นแต่ถ้าเกิดว่าวันไหนที่อยากได้ลุคบางเบาไม่ทารองพื้นแตงโมคิดว่าใช้แค่กันแดดตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็ทาแป้งทับน่าจะโอเคมากกว่า เรื่องของรอยคราบบนผิวเนี่ยจะช่วยได้มากกว่าเพราะว่า เนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อเป็นสีเนื้ออยู่แล้วนะเหมือนกับเป็นสีเนื้อแล้วทาบนผิวแล้วเหมือนกับเราทาแบบ รองพื้นอ่อนๆอยู่แล้วนะถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้ลุคบางเบาลองดูนะแต่แตงโม ไม่รู้ว่าแพ้เจ้าตัวไหนอะตอนนั้นก็ นะไม่เป็นไรเดี๋ยวจะลองใช้ดูเผื่อยังกลับมาใช้ได้แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็น Eye Roll On ของ Garnier ตัวนี้ที่แตงโมซื้อตอนนั้นเนี่ยเพราะว่า เคยซื้อใช้ครั้งหนึ่งตอนม.ปลาย ว่าตัวเองเนี่ยนอนดึกเป็นคนที่ชอบนอนดึกมากๆก็เลยหาเจ้าตัว Eye Roll On ที่ราคาแบบค่อนข้างไม่สูงเยอะไม่สูงแล้วมาทานะอย่างน้อยๆคือมันหายไม่หายก็อีกเรื่องนึงแต่อย่างน้อยให้มันได้บำรุงอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะคะตัวนี้ใช้ไปแล้วถามว่ามัน Ok ขึ้นไหมมันก็ไม่ได้ Ok ขึ้นเพราะว่าแตงโมนอนดึกต่อให้ครีมดียังไงถ้าคุณนอนดึกคุณตีสองตีสามคุณยังไม่นอนเนี่ย ต่อให้ครีมราคาแพงๆมันก็ไม่ช่วยอะไรคุณเลยนะคะแต่แตงโมทาเพราะว่าดีกว่าเราไม่ได้บำรุงจากที่แบบเป็นหนัก ตาค้ำหนักอาจจะแบบสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะ ทาไปเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกแบบเย็นๆร้อนๆอะเพราะว่ามันเป็น ผสมเลมอนหรือเปล่าตัวนี้ ไอสีขาวสีเหลืองเขาเนี่ย ก็ทาไปมันก็จะรู้สึกเย็นๆอยู่ที่ใต้ตาเนี่ยนะคะ ซึมผิวเร็วดีเนาะ ก็ใช้ได้นานนะแบบอะโลออนเนี่ยใช้ได้นานอยู่พอทาลงไปแตงโมจะใช้นิ้วเกลี่ยเกลี่ยให้มันซึมผิวไปอีกทีนึงเนาะอ่ะต่อไปนะคะใกล้จะหมดแล้วก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ ครีมแต้มสิวออกซิเทนตัวนี้ชอบมากชอบมากจริงๆแล้วก็ซื้อแตงโมแฟนแตงโมเนี่ยให้แฟนแตงโมเนี่ยซื้อใช้ด้วยเพราะว่าหน้าเขาเนี่ยเป็นสิวแบบโอเวอร์โอวังอลังการมากแล้วทีนี้ใช้แล้วหน้าเขา Ok ขึ้นแต่เรื่องรอยแดงนะคะไม่ได้หายไปแต่เรื่องสิวเนี่ยยุบเร็วมากซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย แตงโมหาครีมแต้มสิวมาเยอะมากก็ยังไม่ได้ผลจนไปเจอตัวนี้ในจีบันมีคนรีวิวเอาไว้ก็เลยลองซื้อใช้มาตามดู ก็นี่ตัวซื้อซ้ำนะคะตัวนี้หมดแล้วกล่องหลอดมันแตงโมทิ้งไปแล้ว เหลือแต่กล่องเอาไว้นะก็ตัวนี้ คือมัน Ok มากทาไปเนี่ยเหมือนนี่แตงโมเป็นสิวอยู่นะนี่ทาไปเมื่อคืนตอนนี้ก็ เริ่มยุบแล้วอ่ะเนี่ยแล้วตรงนี้นะแตงโมเป็นเหมือนกับเป็นสิวที่ในเนื้อเคยเป็นปะแล้วสิวในเนื้อนี่มันเจ็บมากเลยนะมันเจ็บมากกว่าสิวที่แบบออกปูดออกมาเนี่ยแล้วแตงโมทาไปเมื่อคืนรู้สึกว่าจับแล้วมันเจ็บอยู่แต่มันเจ็บน้อยกว่าแตงโมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเฮ้ยมันดีอะสำหรับแตงโมนะมันดีคนอื่นใช้แตงโมไม่รู้นะ แต่สำหรับแตงโมเนี่ยมันดี ซื้อมารู้สึกว่าจะราคา200กว่าบาท200กว่าบาทนี่เป็น หลอดที่2แล้วแล้วหลอดหนึ่งเนี่ยใช้ได้นานมาก 2-3 เดือนกว่าจะหมดเพราะว่าทาแค่บางๆแล้วใช้วันละครั้งก่อนนอนเนาะเท่านั้นตื่นเช้ามาสิวประมาณแบบ2วัน3วันเนี่ยคือหายแล้วอะมันคือมันแห้งลงไปแล้วอะแต่เรื่องรอยแดงเนี่ยมันไม่ได้ช่วยนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะ ให้มันช่วยเรื่องรอยแดงเนี่ยต้องหาผลิตภัณฑ์อื่นมาอีกทีนึงแต่เจ้าตัวเนี้ยต้องเป็น favorite เป็น best product ของแตงโมแน่นอนเดี๋ยวแตงโมจะมาทำอีกทีนึงคลิป best beauty ประจำปียังไม่ได้ทำกับเพื่อนเขาเลยเนี่ย แล้วก็อันนี้ตัวนี้ยังไม่ได้ใช้หมดแต่ไหนๆก็พูดแล้วก็เอามาพูดนะคะตัวนี้จะเป็นช่วยในเรื่องลดรอยแดงอันนี้แตงโมลองซื้อมาใช้ดูนะ จำราคาไม่ได้แล้วซื้อคู่กันเนี่ย300กว่าบาท เจ้าตัวนี้ครั้งยังไม่เคยแบบยังไม่ได้ลองใช้เลยตัวเนี้ยอยากจะลองให้สิวยุบก่อนแล้วก็ทาตัวนี้ดูนะคะว่ามันจะ Ok ไหมเนาะ Ok เหลืออย่างสุดท้ายแล้วเป็นเจ้าตัวนี้ หมดแล้วนะคะอันนี้เป็น ผลิตภัณฑ์ฉีดอันนี้ฝาก็หายแล้วเนี่ยฉีดผมเขาเรียกอะไรอ่ะสเปรย์ฉีดผมให้ผมหอมนะเป็นของ Oriental Princess อุ้ยตก นะโอเค ชอบนะคะชอบแต่แตงโมชอบเจ้าตัวนี้มากกว่าตัวนี้กำลังใช้อยู่นะยังไม่หมดแล้วเคยใช้หมดไปแล้วกลิ่นเนี้ยใช้หมดไปแต่ อยากจะลองเปลี่ยนไม่ใช่อยากจะลองเปลี่ยนหรอกวันนั้นกลิ่นนี้มันขายดีไงแล้วมันหมดไปแล้วมันเหลือแต่กลิ่นอื่นก็เลยลองเอาเจ้าตัวนี้มานะคะก็ใช้จนหมดก็กลับไปซื้อเจ้าตัวนี้ใหม่ทีนึงแล้วตอนที่ไปซื้อเนี่ยก็ได้เจ้าตัวนี้มาคนละกลิ่นเหมือนกันแต่อยากจะลองดูนะ แต่ยังไงเสีย ตัวอื่นไม่รู้แต่ตัวนี้แตงโมชอบกลิ่นมันมากที่สุดฉีดแล้วหลังจากสระผมบำรุงผมอะไรเสร็จแตงโมก็จะฉีดตัวนี้ตื่นเช้ามาอีกทีนึงผมมันยังหอมอยู่แล้วเกิดบางทีแบบเราไม่ได้สระผมอะไรเงี้ย ผมมันๆเนี่ยแล้วมันไม่ค่อยมีกลิ่นที่เพิ่งไปส่งแล้วเราก็เอาเนี่ยฉีดสเปรย์ห่างๆนิดนึงให้มันแบบช่วยเรื่องหอมสักนิดนึงมันก็ Ok อยู่นะคะ โอเคหมดไป สำหรับของที่ใช้หมดแล้วนะคะหมดไปแล้วเนาะ ส่วนอันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับอันนั้นอ่ะอ๋อมีตัวนี้นิดนึง Maybelline Hyper Curl Volume Express ตัวนี้นะคะ มาสคาร่าตัวนี้แตงโมชอบนะเพราะว่ามันช่วยในเรื่องทั้งความหนาและความงอนแต่มีข้อเสียอยู่คือล้างออกยากมากถ้าล้างไม่ดีแบบล้างรีบๆเนี่ยขนตาคุณร่วงได้เลยนะต้องใช้แบบ eye remover ที่แบบโอเคมากแล้วก็แปะไว้สักพักนึงเช็ดมันค่อยๆนะคะพยายามถนอมมันหน่อยเนาะดวงตาเนาะมันแบบ มันเป็นบริเวณที่แบบ อ่อนโยนมากซึ่งแตงโม บอกคนอื่นได้แต่ตัวเองทำไม่ได้จนตอนนี้ตาบอบช้ำหมดแล้ว <laughs> นะคะก็ตัวนี้ราคาไม่แพงด้วย100 กว่าบาท หมดแล้วเดี๋ยวกะจะว่าจะไปซื้อซ้ำแต่ตอนนี้ขอลองผลิตตัวอื่นๆอยู่ตัวอื่นก่อนเพราะว่า เพิ่งได้เจ้าของมิสทีนมาด้วยนะแล้วก็ของ รู้สึกว่าจะชอบเจ้าตัว Maybelline อีกตัวหนึ่งเดี๋ยว จะมาบอกกันอีกทีในคลิปต่อไปนะคะก็ตัวนี้ก็ชอบโอเคมัน เนี่ยมันเป็นหัวอย่างเงี้ย คือมันกันน้ำแต่มันล้างออกยากมากจริงๆเนาะโอเคคลิปยาวมากแล้วอะเกือบจะเป็นครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วมั้งเนี่ย หรืออาจจะไม่ถึงหรือเกือบเดี๋ยวจะไปตัดต่ออีกทีนึงว่ามันเหลือสักเท่าไหร่นะคะก็หวังว่าคงจะชอบกันกับคลิปนี้นะอาจจะไม่ได้ละเอียดมากแต่อยากจะมาพูดกันแบบ เหมือนรีวิวสั้นๆนิดๆว่าใช้แล้วชอบไหมใช้แล้ว Ok ไหมมีส่วนไหนที่ชอบหรือส่วนไหนที่ไม่ชอบอยากจะมาบอกกันนะคะก็เดี๋ยวผลิตภัณฑ์ต่อไปที่แตงโมใช้แล้วมันไม่ซ้ำของเดิมแล้วมันหมดเดี๋ยวแตงโมจะเก็บไว้แล้วมาพูดกันใหม่นะอุ้ยดังก๊อบแก๊บเลยอ่ะนิ้ว โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะ หวังว่าคุณจะชอบกันกับคลิปนี้นะคะมีอะไรสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะชอบไม่ชอบหรือมีอะไรติติงนะแต่อย่าว่ากันแรงๆนะบางทีแบบโอ้ บางทีก็เสียกำลังใจเหมือนกันนะโดนว่าอะไรเนี่ยคือถ้าแบบติเพื่อก่อไม่ค่อยเป็นอะไรแต่บางทีว่ากันอย่าว่ากันแรงๆเนาะคือบางที ให้นึกถึงจิตใจเขาบ้างอะไรอย่างนี้โอเคนะคะหวังว่าคงชอบกันสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย